นี่เริ่มแล้ว ว้าว หลุมก็อ่อน ดริป2หลุมแล้วทำไปคุยไปได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้
ไม่ต้องใช้สมาธิเยอะใช่ไหม
ไม่มีสมาธิไม่มีอะไรเลย
<laughs> feeling ล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ โอ้ไม่มีตาชั่งไม่มีจับเวลาด้วย โอ้โห feel ล้วนๆเลย อ๋อ น้ำสอง จัดไป เนี่ยชอบตรงนี้แหละครับ create อะเอาตัวแจกันดอกไม้เนาะเอามาใส่ น้ำสามนะ ผมช่วยนับ <laughs> น้ำสาม นี่คั่วเข้มนะครับสี ชัดเจนเลยนะสีเข้มนะสีอ่อนกว่า อ๋อเพิ่งสังเกตน้ำเราก็ไม่ได้แบบอุณหภูมิเป๊ะๆใช่ไหม
เดี๋ยวความรู้สึกความที่เรา ทำกินนะครับ
นะฮะ
เน้นความรู้สึกมากกว่า
อ๋อเน้นความรู้สึกเลยนะครับ ถ้านับก็น้ำสี่แล้วเนาะ นี่ครับลุงแบงค์ drip แบบ อารมณ์ ใช้อารมณ์ในการ drip ล้วนๆเลยไม่ต้องมีตาชั่งไม่ต้องมี สเกลวัดอะไรให้ยุ่งยากนะใส่น้ำร้อนเทใส่กาแฟจบนี่ เหลืออีกอย่างหนึ่งรอชิมครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน
No skill
No scale เลย7หลุม สุดยอด หอมอ่ะ หอมฟุ้งเลย คั่วเข้มคั่วอ่อน แนะนำเลยครับ ใครมาเที่ยวน่านเนี่ยก็ต้องมาร้าน ลุงลายนี่กาแฟสดหม้อต้ม
นี้เสิร์ฟเย็นเสิร์ฟร้อนครับ
ครับ เอาร้อนร้อนนิดนึงเย็นนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
จัดไปครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวลองชิมร้อนก่อนเนาะ
พอดีผิดแผน
อันนี้คั่วเข้มนะครับ
เลยไม่ได้ไป
เกือบได้เจอกันก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช่ครับ พอดีผิดแผนไปนิดนึงผมวางตารางผิด เลยไม่ได้ไป
โอ้ยลืม